มีแต่ถ้วยละ 10 บาทหรอก
10 บาท
จ้า น้ำจิ้มอยู่นู่น
เอาอันนี้
ยำวุ้นเส้นเหรอ นะ เดี๋ยวตักน้ำยำให้ก่อน เอาถ้วยหนึ่งเหรอ
เฮ้ย ไม่เอาข้าวเหนียว อันนี้ 20
เอายำใช่ไหม
ครับ
ของขาวเราก็มีมาขายเช่นกันนะครับ สนจิตสนใจกันนะครับ
เออ เอาอะไรครับของเบ้ง อันนี้ 10 บาทลูก อันนี้ 10 บาทครับ ขอบคุณครับ ช้อนอยู่ทางโน้นครับ เบ้งไม่แจกคอเสื้อเลย
ขายผลไม้ วันนี้เรามีส้มหวานๆ กันนะครับ ส้มหวานๆ ส้มฝาง
อะไรคะ เอาเลยครับ เลือก
มา
อันไหนเลือกเลย ยำวุ้นเส้นจ้า
10 บาทเพิ่ม
เอาอะไรครับ ข้าววันนี้ 10 บาทลูก ข้าวเหนียว 5 บาท ยำวุ้นเส้น 5 บาท เอาอะไรจ๊ะ อันนี้ถ้วยละ 10 บาท จ้า ขอบคุณครับ เอาอะไร ยำ 5 บาท เอามาตักน้ำยำก่อนลูก มาตักน้ำยำก่อน ขอบคุณครับ อ่ะ 15 บาท ขอบคุณครับ ข้าวมันไก่ 10 บาทลูก ถ้วยใหญ่เนาะวันนี้ วันนี้ไม่มีถ้วยเล็กก็เลยเอาถ้วยใหญ่ เอาอะไรดี เอาอะไรจ้า นี่ถ้วยละ 10 บาทลูก จ้ะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มกับช้อนอยู่ฝั่งนู้นนะลูก <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาแล้ว
ไม่หนาว พี่ใส่เสื้อแขนยาวทำไม ข้าวหมูทอด 10 บาทลูก ข้าวหมูทอด
กว่าจะเที่ยง หนูจะหิวอ่ะ ต้องก่อน
<laughs>
มองหน้ายิ้มเลย
อุ้ย
สาวนักเรียนเลย
เออ
แต่ว่ากับข้าว
เอาอะไรคะ
เอาอะไรลูก
อันนี้ 10 บาทเหรอ อันนี้ 5 บาทถ้วยนี้จ้ะ ขอบคุณครับ ช้อนอยู่ทางโน้นเหรอ เอาช้อนก่อน เอาอะไรครับ หยิบเลย
นี่ยำวุ้นเส้น
ไอ้ยำวุ้นเส้น 5 บาท ข้าวนี่ 10 บาทเหรอ อันนี้ก็ 5 บาท 5 บาท
ถ้วยละ 10 บาท
ข้าวเหนียวก็ 5 บาท ยำ 5 บาท มาใส่น้ำจิ้มก่อน
ก่อนลูก
ใส่น้ำยำก่อน
เอาเดี๋ยว
มาใส่น้ำยำก่อน ไม่ใส่น้ำยำเดี๋ยวไม่อร่อย
พอแล้ว
อ่ะ ขอบคุณครับ เอาช้อนอยู่นู่นนะ
โตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว
อ๋อ ตอนนั้นที่พี่ขับรถรับส่งเด็กยังอนุบาลเนี่ย ผ่านมาหลาย หยิบเลย เอาหยิบเลย ฮอทดอก อะไรจ๊ะ หยิบเลยครับ 5 บาทลูก จ้า ขอบคุณครับ อันนั้น 10 บาทลูก ข้าว 10 บาทนะ อันนี้ 5 บาท อันนี้ 5 บาท 5 บาท เอาเลย หยิบเลย คัมภีร์กินอะไรลูก มาเลือกเลย แต่ต้องใส่น้ำยำก่อนนะ ใครจะซื้อ เอาอะไรหยิบเลยจ้า อันนี้ 10 บาทลูก ข้าวหมูทอด ขอบคุณครับ จ้า ข้าวมันไก่ 10 บาทลูก ไปใส่น้ำจิ้มมานะ ขอบคุณครับ แผ่นหนึ่ง 5 บาท ขอบคุณค่ะ เอาอะไรหยิบเลยจ้า น้ำยำมา เดี๋ยวพี่ใส่น้ำจิ้มให้ก่อนลูก เอามาใส่สองช้อนนะ ค่ะ ช้อนอยู่นู้นนะลูกนะ เอาข้าวเหนียวก็เอาสิลูก เอาสองถุงไหม ถุงเดียวก็อิ่มอะ เอาอะไรเพิ่มอีกครับ เด็กชายคัมภีร์ คัมภีร์หาอะไรเหรอ คัมภีร์ล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง
อ๋อ
ค่ะ
ยัง เล่นกระโดดเชือก พอดีเราต้องไปดูอันตรงที่พี่หลาโกรธแล้วพี่หลาโยนทิ้ง
ไม่นะ สีแดง
เอาอะไรเลือกเลยค่ะ
หายไหม
คัมภีร์ไปดูหมดแล้ว
แล้วสีเขียวอ่ะ
เอาหยิบเลยค่ะ 5 บาทลูก จ้า ขอบคุณค่ะ เอาอะไรหยิบเลยจ้า เหลือแค่นี้แล้วลูก ข้าวเหนียว 5 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ เอาอะไรครับ เลือกเลยจ้า ข้าวมันไก่ 10 บาท เนี่ยถ้วยละ 10 บาทจ้า เอาอะไรครับ อันนี้ถ้วยละ 10 บาทเหรอ อันนี้ 5 บาท นี่ 5 บาท 5 บาท นี่ 5 บาท นี่ 10 บาทจ้า ข้าวหมูสับใส่ผงปาปริก้านะ เอาอะไรหยิบเลยค่ะ ยำ 5 บาทลูก ยำวุ้นเส้น จ้า ตักน้ำจิ้มเองเลยสองช้อนลูก จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ อันนี้ 10 บาทนะลูก เมื่อกี้จ่ายแล้วใช่ไหม เอาแล้วข้าวเหนียวล่ะ ครับ น้ำจิ้มอยู่นั่นนะลูก มาเติมน้ำจิ้มได้นะ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ข้าวเหนียว 5 บาท ขอบคุณครับ เอาอะไรครับ เลือกเลยจ้า นี่ถ้วยละ 10 บาท อันนี้ 5 บาท 5 บาท ยำวุ้นเส้น 10 บาทนะคะ ถ้วยนี้ ถ้วยใหญ่ เอาอะไรเลือกเลยค่ะ ยำวุ้นเส้น 5 บาท อันนี้ 10 บาท นี่ 5 บาท นี่ 5 บาท ขอบคุณค่ะ โอ้ย คิดถึงชมพู่จังเลย ไม่ได้เห็นเป็นอาทิตย์เลย อันนี้ 10 บาทนะ พี่ไปช่วยพ่อแม่หักข้าวโพดอยู่ ไม่ได้เปิดร้านเลย อันนี้ด้วยเหรอ ยำ 5 บาทเหรอ เดี๋ยวมาใส่น้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มยำ เดี๋ยวสองช้อน สองช้อน จ้า ขอบคุณค่ะ ช้อนอยู่นั่นนะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ขอบคุณค่ะ หยิบเลย ยำ 5 บาทนะจ๊ะ ข้าวมันไก่ 10 บาทเหรอ หนูเอาอะไรหยิบเลย 5 บาทเลย จ้า ระวังเปื้อนเสื้อนะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ เอาอะไรหยิบเลยจ้า อ่ะ มา ตักน้ำยำก่อน เอาอะไรเลือกเลยเหรอจ้า ไม่ ถ้วย 5 บาทไม่มี วันนี้พี่ก็เลยทำถ้วย <laughs> 10 บาท ขอบคุณค่ะ 10 บาทนะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะ นางไหน
แม่นางกั๊ว
อ่ะ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ อะไรคะ สาวน้อยของเฮียโต้ง
ถ้วยยำใครอ่ะ
ไหน นี่ไง
นึกว่า
เอาละค่ะ
เร็วๆ หมดแค่นี้นะคะ เหลือสองถ้วย
เออ ข้าวมันไก่ 10 บาทจ้า น้ำจิ้มอยู่โน่น หนูไปตักเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาเร็วๆ เร็วๆ ยำเหลือถ้วยนึงเร็วๆ